ไปดูถูกคนอื่นแล้วสิบอกว่าเจ้าของเป็นคนปกติได้จั่งใด คนปกติเวลาที่เขาเกิดมาเขาสิเอาปัญญามานำ แต่เจ้าของตั้งแต่เกิดมาปัญญาก็บ่เอามานำ คนเราอยู่เงียบเงียบมันสิดูโก้ ดีกว่าโชว์
หาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองให้จริง ชีวิตก็เหมือนดั่งเทียน ถูกจุดขึ้นมาเพื่อรอวันดับ ชีวิตเราเกิดมาคนเดียวก็ไปคนเดียว อย่าคาดหวังอะไรจาก
การสร้างบารมีเนี่ยมันไม่ได้สร้างที่ไหนมันสร้างที่ใจของเรานี่ จิตใจที่มีความภาคเพียรมีความอดทนอดกลั้นนะจนเกิดเป็นบารมีธรรมขึ้นมานั่นเองนะในการที่จะทำความดี เพราะฉะนั้นในบรรดาจิตวิญญาณในวัฏฏะสงสารเนี่ย ภพภูมิที่จะสร้างบารมีก็คือภพภูมิที่มีกายหยาบนี่เอง มนุษย์นี่แหละ ถามว่าเทวดาพรหมนี่นะก็ปฏิบัติธรรมได้บรรลุธรรมได้ฟังธรรมบรรลุธรรมได้ แต่การบรรลุธรรมนั้นเกิดจากท่านทั้งหลายผ่านการบำเพ็ญบารมีมาจนเต็มแล้วนั่นเอง
ผลของกรรมไม่ได้เป็นไปตามความเชื่อแต่เป็นไปตามความจริงสิ่งที่คนอื่นทำกับคุณคือกรรมของเขาสิ่งที่คุณตอบโต้ใส่เขาคือกรรมของคุณการกระทำความผิดเกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่ในการสำนึกตนเป็นเรื่องของบางคนที่คิดได้เท่านั้นนะครับ การเป็นคนอดทนอดกลั้นความหมายนั้นไม่ได้แปลว่ายอมคนคุณค่าของชีวิตไม่ได้วัดกันที่เราเกิดมาแล้วกี่ปีแต่วัดจากโอกาสที่เรามีและหยิบยื่นให้ใครไปบ้างนะครับ
เพียงให้ใจเราเข้มแข็ง ได้
ผลกรรมที่เบาที่สุดที่ต้องได้รับจากการทำผิดศีลข้อกาเม นั่นก็คือ หนึ่ง จะทำให้มีแต่คนเกลียด ไม่เป็นที่รัก ถูกดูถูกเหยียดหยาม มีแต่คนคิดจะปองร้าย มีศัตรูมาก สอง กรรมกาเมหรือกรรมเจ้าชู้นี้จะส่งผลให้ต้องได้รับความอับอายขายขี้หน้าอยู่เสมอ สาม ทำให้ไม่มีทรัพย์ ยากจนอดอยาก เกิดในครอบ
ผู้รู้จักพอจะเป็นผู้ที่มีความสบายใจ ส่วนผู้ที่ไม่รู้จักพอจะเป็นผู้เร่าร้อนแสวงหาโดยไม่หยุดยั้ง ความไม่รู้จักพอมีอยู่ได้แม้ในผู้เป็นใหญ่เป็นโตมั่งมีมหาศาล และความรู้จักพอก็มีได้แม้ในผู้ยากจนต่ำต้อย ทั้งนี้ก็เพราะความพอเนี่ยเป็นเรื่องของใจที่ไม่เกี่ยวกับฐานะภายนอก
มีคติอันเป็นมงคลของชีวิตที่เรานั้นอย่าได้หาเรื่องใส่ตัว อย่าได้หาความหม่นหมองข้องใจใส่ตัว นั่นก็คือ อย่าร่วมวงกับคนชอบจับผิด อย่าใกล้ชิดกับคนพูดไม่ดี อย่าไปคลุกคลีกับคนที่ชอบนินทาว่าร้าย อย่าคบหากับคนแล้งน้ำใจ อย่าอยู่ใกล้กับคนเห็นแก่ตัว และชีวิตของเราจะมีแต่ความเจริญ
คนที่ชอบอิจฉาริษยาคนอื่นนั้น เป็นคนที่ทำความดีมาน้อย มีบุญวาสนาน้อย ขาดมุทิตาจิต เห็นคนอื่นได้ดีมีความสุข แทนที่จะชื่นชมยินดีไปกับเขา กลับร้อนรนกระวนกระวายใจ อิจฉาริษยา บางคนถึงกับลงมือขัดขวาง มุ่งร้ายต่อเขาก็มี วิบากกรรมสามอย่างของคน
ใครทำกรรมอะไรไว้เดี๋ยวเขาก็ได้รับครับ เขาว่าคนอื่นเขาว่าเราเห็นแก่ตัวอีโก้ มีกี่ครั้งที่เขาเห็นแก่ตัวและอีโก้จัด เขาว่าเราไม่ให้เกียรติผู้อื่น มีกี่ครั้งที่เขาเป็นแบบนั้น ผู้อื่นคือกระจกสะท้อนของตัวเรา คนที่ระบายความรู้สึกออกมาเนี่ยคือกลุ่มคนที่ ฉันก็เป็นแบบนี้ แล้วฉันไม่ยอมรับว่าฉันเป็น ฉันจึงไม่พอใจเวลาผู้อื่น มาสะท้อนให้ฉันเห็นตัวฉันเอง
อยู่กับคนที่ไม่จริงใจ คุณทำดีแค่ไหน เขาก็หักหลังคุณได้เสมอค่ะ